เป็นไงบ้าง ลงเมื่อไหร่เนี่ยน้ำ
มาเมื่อเช้านี้เต็มหมดครับผม
เต็มหมดเหรอทยอยลงหน่อยนะ คือตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมก็ยังรุนแรงหนักอยู่ในบางหลายพื้นที่นะฮะ สุขุมวิทเนี่ยหนักตั้งแต่ผมคิดว่าไล่ เอกมัยลงไปเลยนะครับแล้วก็ในซอยย่อยก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่อย่างทองหล่อนี่ท่วมหนักรถเดินทางยากเลย แต่แล้วก็มีแถวศรีวรานะครับแล้วก็มี น่าจะห้วยขวางประชาสงเคราะห์ยังหนักอยู่ คลองหลักก็ยังแน่นนะคลองแสนแสบเองก็ยังน้ำยังระบายไม่ทันแต่ว่าก็บางจุดก็เริ่มมีแห้งบ้างนะครับก็ต้องเตรียมตัวการเดินทางให้ดีเช้านี้ นะครับเตรียมตัวการเดินทางให้ดีแล้วก็ เมื่อคืนก็พี่น้องก็หลายคนคงยังติด การเดินทางนะตีหนึ่งกว่า เราก็พยายามเป็นไงบ้างจ๊ะ มาจากไหนในบ้าน
คลองเตยค่ะ
ท่วมไหมคลองเตย ท่วมไหมคลองเตย
มาจากคลองเตยค่ะ
ท่วมไหมคลองเตย
ไม่เหลือค่ะท่วม
ลงยังตอนเช้า
ยังค่ะยังท่วมอยู่ตรงคลองเลยก็จะเต็มแล้วค่ะ
นี่แน่นอยู่นะ คือคลองมันเต็มนะสภาพแล้วก็เช้านี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเก็บขยะหน่อยนะเพราะว่ารถขยะจะวิ่งไม่ได้นะอันนี้คือสภาพ ปากซอยทองหล่อนะ พวกเราต้องเตรียมตัวการเดินทางครับวันนี้ ต้องดูเลยว่าจะไปยังไงจะเดินทางอย่างไรนะครับอันนี้คือสภาพ ก็ อันนี้คือหลังที่น้ำลดแล้วนะใน ทองหล่อสวัสดีครับ เจ้าที่ก็คงยังเก็บกวาดกันไม่ได้นะ ครับ แต่ในซอยทองหล่อนี่หนักเลยครับซอยทองหล่อหนัก นะแล้วก็ สุขุมวิทเองเริ่มแห้งเดี๋ยวผมลองไล่ดูให้แล้วกันนะสุขุมวิทเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือหน้าซอยทองหล่อ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมว่าเข้าไปเอกมัยนะเพราะคนตีไปแล้วก็ไปเอกมัย เอกมัยหนักไหมเนี่ย ครับผม อันนี้คือสภาพขาออกนะสุขุมวิทขาออก ฝั่งขาเข้ายังฝั่งทองหล่อก็ยังแห้งอยู่นะครับแต่นี่คือสภาพหน้าซอยทองหล่อนะ เมื่อคืนปัญหาก็คง รถคนตกค้างเยอะครับเพราะว่า ไม่มีรถโดยสารกลับนะเอาให้เทศกิจมาพยายามแต่ว่าก็คงไม่ได้จำนวนมากนะครับ ตรงไปก่อน นะครับอันนี้คือเมื่อคืนแถวนี้ก็ท่วมหนัก ถนนหลักก็พยายามเร่งบรรเทาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องเตรียมตัวการเดินทางแล้วเช้านี้หนักแน่ครับ ยิ่งเฉพาะในซอยย่อยที่ออกจากบ้านเพราะสุขุมวิทเนี่ย เพราะว่าเมื่อคืนนี้แสนแสบหนักมากวัฒนาเป็นเขตที่ฝนได้ตกหนักสุดนะตอน ตี 1:30เนี่ยประมาณ140 มิล แล้วก็ยังมีโปรยมาอยู่บ้าง ครับเนี่ยที่เห็นซอยย่อยเนี่ยจะมีน้ำท่วมในซอยย่อย เยอะเลยเพราะว่ามันระบายออกไม่ได้ แต่ขาเข้าน่าจะแห้งดีกว่าขาออกนะสุขุมวิทนะครับ ขาเข้ายังแห้งดีกว่าขาออก ไปได้แล้วเดี๋ยวลองไปดูลองไปเรื่อยแล้วกันว่าไปลองไปเรื่อยสุขุมวิท ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะครับ ว่าต้องไปคลองตันก็ได้ ไปดูคลองแสบหน่อยไอ้คลองตันโอเค ก็ผมว่าต้อง ระวังการเดินทางให้ดีนะเช้านี้นะแต่หลายเส้นก็เริ่มแห้งนะครับหลายเส้นก็เริ่มแห้งเมื่อวานที่ฝั่งธนอาจจะไม่ได้หนักมาก นะเมื่อเช้าอาจารย์วิษณุรายงานมาก็คงมีแถวศรีวราตรงทาวน์อินทาวน์ นะที่ยังหนักอยู่ตรงประชาสงเคราะห์น่าจะหนักนะเมื่อวานที่ห้วยขวางวัฒนาเนี่ยลงเยอะนะครับก็เป็นประวัติการณ์เลยครับแต่ก็เอาเดี๋ยวลุยเต็มที่ แล้วก็เช้านี้ขยะจะเก็บได้ช้าหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้ารถขยะน่าจะเมื่อคืนรถขยะได้วิ่งไม่ได้เนาะหลายจุดก็อาจขยะต้องช่วยดูนิดนึงครับแล้วก็ ดูอย่าให้ตกเกะกะเป็นไงหนักไหมพวกเรา
ครับขยะลอยเต็มเลย
ขยะลอยเต็มใช่ไหมอยู่แถวไหนเนี่ย
อโศกครับ
อโศกนะท่วมไหมอโศก
ท่วมครับท่วม
ลงยัง
เลยครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับ
เริ่มลงแล้วนะโอเคขยะเยอะนะเอาละครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะ บางทีเราขยะเราวางให้รอเก็บใช่ไหมริมถนนพอน้ำมาขยะก็ถุงพลาสติกก็ลงมา ติดนะเนี่ยขยะก็เยอะเหมือนกัน เป็นไงไปไหนเนี่ย ท่วมหนักไหม สำโรงเหรอ ไปรอดไปเลยสำโรง เมื่อคืนมอเตอร์ไซค์ก็ติดหลายคนนะครับติดแต่ รถหลายคันนะ โอเคค่อยๆไปนะ คนก็กลัวลื่นไม่เป็นไรช้าๆครับช้าๆขับช้าๆ ครับ เดี๋ยวคงอ้อมมานิดนึงแล้วเดี๋ยว เราก็อาจจะเข้าไปที่ศูนย์บัญชาการนิดนึงนะครับก็ขอให้เราเตรียมตัวเดินทางให้ดีครับ เป็นไงบ้างโอเคเปล่าสวัสดีครับ น้ำท่วมไหม
ตัวจริงเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
ผมมาจากทำงานครับ
มาจาก ท่วมไหม
ท่วมครับท่วม
แถวไหนเส้นไหนครับ
จะไป ที่ดีครับ
บีดีโอบีดีไม่ลืมไม่เหลือบ้างเนี่ย
มาเจอเฉยเลย
ไปโอเคค่อยๆ ขับไปดีนะ ก็เริ่มเดินทางครับถ้าเกิดไปไม่ได้รถไฟฟ้าน่าจะรอดนะ ผมได้ขาออกตอนนี้ก็แห้งไปหมดเมื่อคืนทั้งสายอะ 100% ตลอดผิวทางนะ ตอนนี้ก็ได้ไปเหลือช่องเลนซ้าย นะครับว่า ก็ค่อยๆไปครับค่อยๆนะมันจะมีจุดๆเป็นหย่อมๆเนี่ย แต่ขยะก็ยัง คงเมื่อคืนรถมาเก็บไม่ทันนะ ขยะก็อาจจะแบบ ลงมา บนถนนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องไล่เก็บไล่กวาดกัน โอเคแล้วเข้ามาถึง คลองตันเริ่มมีน้ำท่วมขังขาออกนะ ฝั่งขาเข้าดูยังรถยังวิ่งได้ดิโอเคนะครับ โอเคฝั่งขาออกยังท่วมอยู่นะอันนี้เป็น สุขุมวิทนะครับ ก่อนถึง คลองตันนะฮะน้ำอันนี้ได้ท่วม2เลน ฝั่งขาเข้ารถยังวิ่งได้นะฝั่งขาเข้านี่เท่าที่ดูยังไม่ได้โหดร้ายมากโอเค แล้วไม่ใช่ซอยย่อยหนักครับสุขุมวิทซอยย่อยหนักแน่ เดี๋ยวจะมาดูไอ้ คลองที่ เขาแสบกันนะคลองตันนะคลองตัน โอเคแล้วจุดนี้สุขุมวิทท่วมยังท่วมหนักอยู่นะสุขุมวิท67นะครับ คนกวาดถนนก็คงเหนื่อยกันนะครับพี่น้องกวาดถนนเรานะ ผมว่าส่วนหนึ่งน่าจะมีขยะอุดตามท่อระบายน้ำเหมือนกันตอนนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าทำไง ครับ ยังไม่เรามีพนักงานกวาดก็ออกมาแล้วครับ ขาเข้าน่าจะอยู่หนึ่งเลนขาออกนี่ บริเวณก่อนถึงคลองตันนี่ก็2 เลนครึ่งนะน้ำท่วม แล้วฝั่งนู้นหนึ่งเลน ขาเข้านะ งั้นผมว่าตอนนี้หนักคือสุขุมวิทนะครับงั้นใครเดินทางเส้นนี้ ออกจากบ้านมาก็เปียกแล้วเพราะว่าซอยย่อยมันเปียกนะ ซอยย่อยมันท่วม โอ้โอเค นะครับ นี่ขนาดอยู่ใกล้คลองนะตรงนี้ คือจุดที่ใกล้คลองจุดใกล้จุดระบายน้ำที่สุดนะ งั้นคนที่ใช้รถสาธารณะก็จะลำบากนิดนึงนะครับมอเตอร์ไซค์เองก็ยังมีหวาดเสียวเนี่ยมอเตอร์ไซค์ ดับไปเนี่ย แต่เมื่อวานปรีดีเนี่ยหนักท่วมหนักนะ แล้วจุดนี้เป็นจุดที่เหมือนกับรถติดมากเลย อันนี้พระรามสี่ก็หนักนะครับ เดี๋ยวผมนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปศูนย์ระบายน้ำที่คลองพระโขนงด้วย อันนี้3เลนนะ ก็ต้องเตรียมตัวเลยครับวันนี้ถ้า work from home ได้ผมว่า work from home ก่อนนะคนอยู่แถวสุขุมวิท ขอ work from home ผมว่าลดภาระลงมาบนท้องถนนนะ โอเคเดี๋ยวข้ามสะพานไปเลย เนี่ยปีดีหนักเลยนะ ปีดีพนมยงค์นี่ไม่ต้องเข้าเลยนะสุขุมวิท71นะ ไม่ต้องเข้าเลยเพราะว่าท่วมหนัก โอ้วันนี้เป็นวันที่หนักหนาสาหัสเอาการครับ เดี๋ยวข้ามไปแล้วก็ เข้า50อ่ะ นี่เราจะไปที่ ประตูระบายน้ำที่เราไปเมื่อคืนนะสุขุมวิท50ว่า เราได้มีผลข้อมูล ชัดเจนว่าสถานการณ์เป็นยังไง นี่เราจะข้ามคลองตันนะครับก็คือตัว ที่ระบายน้ำหลักเลย นิดเดียวครับ อันนี้เราถูอ่อนนุชนะฮะ อ่อนนุชสภาพจะดีกว่านะ สถานการณ์ก็ยังหนักอยู่หลายจุดนะครับก็ผมว่าเช็คสภาพการเดินทางให้ดีด้วยเช้านี้นะครับ อ่อนนุชดูแห้ง ดีกว่าปรีดีพนมยงค์นะ งานนี้ก็ไม่ได้วิ่งนะเพราะว่า <laughs> จริงแล้วมีนัดไปวิ่งแต่ว่าพอเมื่อคืน3 ทุ่มก็ยกเลิก เลื่อนหมดเพราะว่า ดูสถานการณ์แล้วผมไม่ได้นอนเมื่อคืนนะครับก็เลยไม่ได้วิ่งงานนี้ มาเลย อ่อนนุชมาก็โอเคนะเดี๋ยวจะเข้าสู่วินาที ต้องอยู่เดินนะ ค่อยๆรักค่อย ขาเข้าก็ขาเข้าได้ดีขาออกนะเนี่ย ขาก็นะ ปัญหาอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องรถเมล์นะเพราะว่าพอน้ำท่วมรถเมล์ก็จะ ช้า ก็จะทำให้ขาดระยะ ไม่เหมือนรถไฟฟ้าซ้ายเลยรถไฟฟ้าที่เขาไม่ซ้ายเนี่ยอ๋อ สุขุมวิท50ก็ท่วมปากซอย1เลนนะครับขาเข้าระวังด้วย พี่กวาดเป็นไงบ้าง ไม่ต้องกวาดเลยนะวันนี้ไป เดี๋ยวจะเข้าไปที่ศูนย์ระบายน้ำศูนย์50เมื่อคืนมาตอนตี 1นะแต่ว่ามันมืดมาก ครับแต่ว่าอันนี้เขาจะมีข้อมูลรายงานเราได้จะได้รู้ว่าสถานการณ์เป็นไง ครับ เดี๋ยวจะมีซอยขวามืออ่ะ ซอยอะไร แต่ป้ายเขียวๆอ่ะข้างหน้า สุขุมวิท50นะพวกเราเข้ามาใครเคยมาเนี่ยคงไม่รู้หรอกว่าข้างในจะมีอุโมงค์ระบายน้ำยักษ์อยู่ ขวามือเนี่ยนะครับก็เป็นศูนย์ที่เขาใช้ระบายน้ำสถานีสูบ น้ำพระโขนงเนี่ยนะแต่ก่อนเป็นของกรมชลนะเขายกให้กทมดูแลแล้วก็มีทำอุโมงค์ระบายน้ำเพิ่ม เป็นจุดที่น้ำฝั่งเขตพัฒนา พระโขนงถึงประเวศนะจะออกมาแล้วก็ระบายสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอเค ระวังนะ มีใครโบกมือเรียกกัน อันนี้เราก็ลอดใต้ทางด่วนไปตรงมาเลยครับ ก็คือเรามาทางนี้นะใต้ทางด่วน พวกเราตื่นยังครับก็ระวัง เรื่องการเดินทางเลยนะครับถ้าอยู่เส้นสุขุมวิท พระราม 4เพชรบุรี ตามแนวคลองแสนแสบก็คือพัฒนาหนักมากฮะ พัฒนาเป็นจุดที่หนักที่สุดแล้วเมื่อคืนที่ฝนอ้อยอิงมากนะครับ140 มิล น่าจะถึง150มั้ง เดี๋ยวลองดูสถานการณ์นะถือว่าเข้าไปเลยฮะ แล้วก็ไปทางขวานะ สวัสดีครับนี่เรา กดไปขวา ขวานี่ หวังว่าวันนี้คงจะไม่ตกซ้ำมาอีกเนาะ ถ้าตกซ้ำมาเราคงจะลำบากนะ เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวเราจะแวะดูตรงนี้หน่อยดีกว่าไหม นี่คือสภาพน้ำ อันนี้เป็นคลองตันนะเลยเป็นคลอง นะครับอันนี้น้ำที่ กำลังดูดออกจากเดี๋ยว เราตรงนี้ตรงสีน้ำเงินเนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสูบน้ำที่ ออกคลองตันมาจากคลองแสนแสบนะ ก็ดูดเพื่อออกแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ดูดกันเต็มที่ครับ ก็เร่งเนี้ยน้ำที่ออกจากพวกเราที่ท่วมอยู่เนี่ยออกตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ทางซ้ายมือไปเนี่ยก็จะออกไปน้ำเจ้าพระยาประมาณ800 เมตร นะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นที่เรารับมาจากคลองแสนแสบของลาดพร้าว อันนี้เป็น เครื่องสูบน้ำปกตินะครับ ตั้งแต่ว่ามีอยู่34 35 เครื่องเป็นเครื่องเก่าละของกรมชลประทานให้มา ก็น่าได้มาสัก150 160 คิวเซก นะครับก็เนี่ยทำงานเต็มที่ มีหนึ่งเครื่องไม่ทำงานต้องไปดูว่าทำไมนะ ก็ดูดมาจากของตันที่เรือมาจากฝั่งนู้น นะครับแต่ว่าน้ำในระดับ ค่อนข้างสูงนะ แล้วถ้าดูฝั่งคลองตันนี่ก็น้ำก็สูง นี่ฝั่งต้นทางที่มาจากคลองแสนแสบนะ ก็ระดับน้ำแต่ว่าต้องเร่งออกเนี้ยทางออกสำคัญที่สุดที่จะลดที่เราแล่นมาน้ำท่วมทั้งหมดก็ต้องออกจากนี้แหละ แล้วก็ตัวเส้นเลือดฝอยจากซอยจากอะไรต่างก็ต้องมาลงแถวนี้แล้วเพื่อดูดออกนะครับ นี่คือ <coughs> ตัวตะแกรงนะ เข้าใจว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าที่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาสูงหรือต่ำอะไร โอเคเดี๋ยวไปต่อ อันนี้คือสถานีสูบน้ำพระโขนงนะหัวใจหลักของการจะช่วยบรรเทาเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยว่าเขาพร้อมกันแค่ไหนแล้วก็ตัว ไปตรงเราพอนู่นนะขึ้นมาตรงขวาไป ขึ้นขวานี้ไป ค่อยๆค่อยๆ ไปทางขวานะ ขวาหน่อย แล้วก็ซ้ายตรงเราพออยู่ เป็นไงบ้างเรียบร้อยดีไหม มีเจ้าที่อยู่ไหม โอเค ตรงมาไง อันนี้เป็นตัวอุโมงค์ส่งน้ำนะฮะที่ก็คู่กันสถานีสูบน้ำกับอุโมงค์อันนี้คืออุโมงค์ที่ตรงมาจากอาคารนี้ อันนี้ที่เรามาเมื่อคืนนะถ้าใครดู เดี๋ยวมาอัปเดตเท่าไหร่ว่าเป็นไงบ้างสถานการณ์ อ๋อเฮ้ย เข้าไหนนะ มีคนอยู่ไหมเนี่ย นี่คือตัว ปั๊มน้ำของอุโมงค์นะครับ ใครอยู่เนี่ย เจ้าที่กำลังคงยังทำงานกันอยู่มีคนที่ควบคุมไหมหัวหน้ามีไหม
หน้าอยู่อาคารข้างหน้า
เอ๊ะ
ข้างหน้าอยู่อาคารข้างหน้า
ได้ ไม่เป็นไร โอเคก็มาดูที่อุโมงค์ก็เดินเครื่องเต็มที่นะครับ
ข้างหน้า
อ๋อนั่นหัวหน้าอยู่นะเดี๋ยวไปถาม คนคุมก่อนผู้จัดการ โอ้คนนี้ยังดูฝนฉ่ำอยู่นะครับพวกเราเอาเตรียมตัวเดี๋ยวคงน่าจะดีขึ้นภายใน สายๆนะเพราะก็เร่งดูดน้ำมาเต็มที่ครับแล้วก็ ดูจุดปัญหาต่างๆนะ นี่คือตัวอุโมงค์ น้ำเรายังเต็มนะโอ้ นี่อุโมงค์ที่ดูดมาจาก พระรามเก้า คลองลาดพร้าวแสนแสบก็มาโผล่ที่นี่นี่เป็นตัวรับน้ำแล้วก็ดูดออกนะครับ โอเค เขาอยู่อาคารควบคุมข้างหน้าใช่ไหม แจ้งยัง แจ้งกันดิ โอเค โอเคเราไปดูขอบคุณนะน้องดูดีนะ เนี่ยนี่คือหัวใจนะ ของเส้นเลือดใหญ่ที่จะเอา ออกไปนะครับ เอาน้ำออกนะ เอ๊ะเมื่อกี้ตรงไหนขวา ไปซ้ายเลย หัวหน้าอยู่ไหนนี่ หัวหน้าอยู่ไหน
อะไรครับ
หัวหน้าอยู่ไหน
อ๋ออยู่มาครับ
สถานการณ์เป็นไงบ้างตอนนี้
น้ำเริ่มลดลงครับ
ขอคุยคุณได้ไหม มีข้อมูลไหม ใครมีข้อมูลบ้าง อยากจะรู้ว่าระดับน้ำในแสนแสบมันกี่เมตรตอนนี้ หัวหน้าคุณอยู่ข้างในป่ะ
ไม่อยู่ครับ
ลองเช็คหน่อยว่าระดับน้ำแสนแสบเท่าไหร่ตอนนี้ อันนี้เดินเต็มไหมเนี่ยปั๊ม อันนี้ก็ระบายออกไปนะเจ้าพระยากันเต็มที่นะครับ ตัว ลงทุนน้ำพระโขนงนะ อันนี้ก็มีคอนโดขึ้นมาอยู่รอบเลยนะ สูงเป็น50นะครับ โอเค ไม่เป็นไร
ระดับน้ำแสนแสบเก่าภายนอก
เท่าไหร่นะ
+0.27 ภายใน +0.28 ครับ
ออกก็ลดไปนิดเดียวเอง
ครับเริ่มลดลงครับ
คือเมื่อคืนมัน40 เซน
ครับผม
ตอนนี้เหลือ27
ครับผม
แต่ก็ยังวิกฤตอยู่
ครับวิกฤต
แล้วมันลดลงเร็วเร็วหรือว่าช้าตอนนี้ คือเมื่อคืนเนี่ยระดับน้ำในคลองแสบประมาณ40
ก็
เซนบวก 40 เซนตอนนี้เหลือบวก27ก็ยังถือว่าวิกฤตนะ
ครับ ครับผม
โอเคแต่ว่าต้องเร่งระบายออกไป
เร่งระบายอยู่
ได้ครับโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากนะ ไป โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปดูต่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว รายงานพวกเราอีกทีหนึ่งแล้วกันนะสถานการณ์ โอเคพวกเราก็วางแผนให้ดีนะครับเดินทางกันให้ปลอดภัยให้ เช้านี้ก็เต็มที่เลยนะเราก็พยายามทำเต็มที่เดี๋ยวดูจุดแล้วจะปรับปรุง การระบายน้ำให้ดีขึ้นนะแต่ว่าวันนี้หนัก ส่วนสถานการณ์วันนี้ฝนก็อยู่ยังฟ้าฉ่ำๆอยู่งั้นคนไหนที่ work from home ได้ work from home นะถ้าไม่ได้ก็วางแผนการเดินทางให้ดีนะ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตให้นะขอบคุณมากทุกคนนะครับ